7 เหตุผลที่ธุรกิจควรใช้ Chatbot 1 เลยนะคะ Chatbot จะสามารถตอบแชทให้คุณได้ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าลูกค้าจะทักมาตอนไหน Chatbot สามารถให้คำตอบได้ทันทีค่ะ 2. ยิ่งตอบแชทได้เร็ว ก็เพิ่มโอกาสในการปิดการขายได้ค่ะ ลูกค้าชอบบริการที่รวดเร็ว ตอบแชทภายในไม่กี่วินาที 3. รองรับลูกค้าได้อย่างไม่จำกัด Chatbot สามารถตอบลูกค้าพร้อมกันได้เป็นพันๆคนเลยค่ะ 4. ช่วยปิดการขายให้คุณได้แบบอัตโนมัติ Chatbot จะสามารถแนะนำสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆ ให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทันทีเลยค่ะ 5. ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพิ่มผลตอบแทนให้คุณ ทำให้คุณไม่ต้องจ้างแอดมินเพิ่ม แต่ยังให้บริการลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 6. ลดเวลาการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ Chatbot นะคะ จะสามารถกรองคำถามคำตอบเบื้องต้น เพื่อให้ทีมแอดมินสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 7. เก็บข้อมูลลูกค้าได้แม่นยำ วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า เพื่อนำไปวางแผนการตลาดผ่านช่องทางแชทได้อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือ 7 เหตุผลที่ธุรกิจของคุณควรใช้ Chatbot ช่วยให้ธุรกิจเติบโต และบริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ